ดูนะดูนะ ก็คือไม่สามารถทำอะไรทรงผมให้ดีได้
ทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าน้องก็จะ
อย่าล้มใส่ใคร
กลับมาอยู่ดี
ขอร้อง
ทรงผมเป็นไง
ขอร้อง
เน็ต
เราเตอร์
ทรงผมแบบเราเตอร์เน็ตให้ดีเคลื่อนที่ไปไหน
อย่าไปยืนใกล้พี่ไฮดี้นะเดี๋ยวจะจิ้มตาเอาโอ้โห
เลือดออกได้เลยนะ
อุ้ยนมแตกแล้ว
พี่ไฮดี้ขวิดใหญ่เลย เออหยุ่มใหญ่เลยหยุ่มแล้วหยุ่ม
แม่บัวกับ
เราเตอร์เน็ต สวัสดีครับ Xin chào เวียดนามอุ้ยคนเวียดนามมาดูเยอะมาก
Hello everybody, now we are in Chiang Mai.
Yes.
Have you been here before? It's so beautiful in Thailand.
Yeah.
And somebody stole my coffee in my hand. Somebody นะ ชื่อย่อคนที่ขโมยกาแฟให้ที่เมื่อกี้คือ
Xin chào โอ้โอ้เลือดออกปะ
เล่นเบอร์ใหญ่เบอร์โตมากก็คือช่องค่ายไหนนะคะ ต้องการนักแสดงที่เล่นใหญ่นะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะลองอ๋อเดี๋ยวกัน
แล้วเข้าเลย
เดี๋ยวเราจะให้อีกคนหนึ่งเล่นละครให้ดู แต่ว่าเขากำลังติดภารกิจอยู่ โอ้โห จึงป้าคนเนี้ย จึงมาก
นี่ไงเอา
ดูหม้อบนหัวเขาสิไม่จึ้งได้ยังไง
ได้
ไหนวะ
นี่นี่นี่
นี่
ใหญ่มากบังเพื่อน
อันนี้
ทรงผมบังเพื่อนนะคะ
บังเพื่อน
ไปหาใครดี หาพี่ม่าไหม คุยกับใครดี คุยกับพี่ม่าดีกว่า พี่ม่า
ไปบ้างนะ
เรามาดูกันว่าอิงฟ้าทำไม
ไม่เฉียดเลยพี่เต๋า
ไม่เฉียดเลยเหรอ ไม่เฉียดเลย
405
ยิ้มแห้งเลย
ของตัวเท่าไหร่นะ
ดู
ไปมาอย่างนั้นนะลูก
หนูดี
นึกว่ามิตรพุทธจริงๆมันคือท่าสับ
แล้วบอกตาก็คือที่ บอกตาเหมือนไม่ได้นอน
ไม่ถูกหวยแต่อยากถูกใจได้เปล่า
ไอ้แก
ไม่หลงได้ไงล่ะ
เขินนะ จริงๆ พูดจากใจเวลาแบบเห็นเวลาเขาเล่นมุกอะไรแบบนี้
ใช่ปะ
เออ
หนูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งให้หนูรีบปล่อยของมาแฟนคลับกรี๊ดเมื่อกี้ข้างล่างเมื่อกี้เป็นคอแห
นี่ไงชาสั่งแล้ว
ไม่แต่
เอ๊ะ
กันยังไงนะกันยังไงนะ
อุ้ยเราได้ยินเสียงใคร เสียงคนนั้นคุ้นๆหรือเสียงพี่นวัดใช่ปะ
พี่แชมป์หรอ
เหมือนป้าป๊า
เสียงเหมือนป้าป๊าเลย
ป้าป๊าให้ขายทำธุรกิจน้ำปลาร้า
ทุกคนต้องไป F น้ำปลาร้ากันด้วยนะ
ใช่ยอมใจให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหน่อยไม่ถูกหวย <laughs> วันนี้พี่ฟ้าไม่ถูกหวย F น้ำปลาร้าเป็นกำลังใจให้หน่อย
จริงๆลุคหนูมันไม่เหมาะกับการกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกินอะไรต้องกินอะไร
มันกาแฟมันเป็นของเด็กอะ ตรงเรามันเหมาะกับพวกอะไรที่มันเป็นแบบ แอลกอฮอล์สูง
ก็คือ ที่ล้างแผลได้ปะ
เบตาดีนเงี้ย อย่างนั้น
อ๋อ พี่มาลีมาดามมาลีไปยุโรป ไปยุโรปไปจริงๆปะไปจริงๆ
ไปจริงๆมันมีไปเล่นเหรอ
<laughs> ไม่ มาดามมารีมีติดภารกิจ กับใครครับ
เจ้าของร้าน
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคครับได้เลยครับ น้องๆหันหน้ามาหน่อยจ้า ทุกคนมันไม่ได้กระตุกใช่ไหมครับ มันไม่ได้กระตุกเนาะ
ทีน่าหนุ่มดอย
ไหนใครอยู่ที่งานบ้างเอ
ทำไมทีน่าเป็น่หนุ่มดอยเขาเรียกว่าทีน่าว่าหนุ่มดอย
ย ส่งหัวใจมารัวๆ ทีหน้าหนุ่มดอยเต่าเหรอ
ทีน่าเป็นหนุ่มเหรอ
คือวันนี้
ทีน่าโตเป็นหนุ่ม
มากันคนละลุคเลย
โอ้
ได้ถือได้ไม่ต้องถือก็ได้
คือชมพูเนี่ยคือมาในลุคแบบ สาวสาวแว้น แต่ว่า ยายบิวตี้มาในลุคสาวแบบเกาหลี
เกาหลีเกาใจ
สาวเกาหลีเหนือ
พูดไทยได้นิดหน่อย
อันยองเซโย
ว่าคนนี้สวยมาก
แต่พูดเกาหลีไม่ได้เลย
อ้าวไปแล้วอะ
อ้าว คนไหนคนไหน
คนที่เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้
อุ้ยไปแล้วเหรอ
ไปแล้วแล้วค่าตัวแพงมากมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้
อันนี้เขาเปิดบุญเหรอ
ใช่
อ๋อใส่มง
อ๋อ ตอนใส่เขาใส่แบบนี้เหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ใช่
เพราะว่าวันงานไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะ
วันงานเทศกาลผ่านมา
ไม่เนี้ยคือซ้อหนูหมดเลยบรรดาซ้อ
จะพูดอะไรวะเนี่ย
บรรดาซ้อเสียหมดเลย
เออนี่ไงคนนี้ปะคนริมนี้ปะ
ใช่
เนี่ยเหรอ
สวยมาก
โอ้โหไอคนที่สาม
โอ้โห
ไม่พี่ดูชั่วทรงองค์เอวสะโพกเขาดิ
นั่น
จึงใจเนาะ
มันผายอ่ะ
มันถ่ายเลย
ดูดิ
ใช่แล้วชุด
นมเป็นนม
เออเอาดิ
ก็คือเล่นไฟมาก คือเรียกง่ายๆว่าคือเป็นเหมือนแบบเป็น mermaid น่ะ
เป็น mermaid
เป็นนางเงือก
เป็นนะ
หน้าหนูจะร้องไห้แล้วอ่ะ
แต่หนูไม่ชอบคนนี้นะ
เพราะว่าอะไรไม่อาบน้ำ
เพราะว่าอะไร
หนูไม่ชอบเขาไม่มันเปรี้ยวอ่ะมันไม่ค่อยอาบน้ำคนเนี้ย
มันเปรี้ยวไม่ได้แบบเป็นคนเปรี้ยวนะไปกิน
ชอบ
ดูหน้าก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นคนแบบเปรี้ยวอมเขียว
คนเปรี้ยวดูดี
ฟันครึ่งหน้าเลย
โอ้ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่อยากรู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ยิ้มเก่งเกิน
ตอนไหน
ตอนนั้นอะคิดอะไรอยู่พอประกาศแบบเหลือสองคนอะ
ได้คิดว่า
เดี๋ยวเรามีสองเดียว
ถ้ากูมงทัวร์กูแน่ กูคิดอย่างนั้น
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เคยไม่มั่นใจในตัวเองเลยคิดว่าถ้ามงปุ๊บทัวร์มาแน่จอดหน้าบ้านกูแล้วแล้วมาจริงๆ
แล้วทัวร์มาจริง ทัวร์งานอะงานอะ
แต่ว่านี่คือปิดบ้าน ปิดบ้านหนีทัวร์เลยไม่สนใจ เพราะว่าเชิด
ไม่รับทัวร์นะคะ
นอนหลับไปเลย
ใช่ นึกในใจตอนนั้นก็คือใครได้ก็ได้ถ้าไฮดี้ได้ก็คือแบบทำให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยถ้าเราได้เราก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกัน
เออ
ทำไมถึงสลับฝั่งกันคะ
อืม
หน้าสวยคนละมุมพอดี
อ่า
เอาสลับฝั่งกันเหรอ
ใช่เพราะว่าหน้าไฮดี้ก็สวยฝั่งหนึ่งหนูก็สวยฝั่งหนึ่งเราก็เลยสลับกัน
จริงอ่ะ เออเอาส
พอดี
ิ
แต่ว่าคนคิดว่าไปเป็นในนี่เอาเคส
เอาเค
จริงๆไม่ได้เอาเคส
อันนี้คุยกันอยู่นะว่าหลังจากนี้กินชาบูหรือหมูกระทะดี
พูดอะไรพูดอะไรกันอ่ะ พูดอะไรอยากรู้จริงๆนะเวลาคนยืนสองคนอ่ะเขาพูดอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนแบบว่า เฮ้ยตื่นเต้นถ้าใครได้ก็คือแบบดีใจด้วยนะทำให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยจริงๆอยากจะพูดว่าวันนี้กับข้าวที่กองไม่อร่อย
เออ
ตอนจับมือ สวยมาก
เอ้ย
สมมงมาก
เออ
สวยที่สุด
ตอนหนูจับมือกับพี่ฟ้าที่ขอนแก่นเหมือนกัน
ตอนนั้นก็คืออยากร้องไห้แต่ว่าก็กลัวขนตาล่างหลุด
มันจะเลอะไง
มันเลอะ
ใช่ไหม
คือขนตาแผงหลุดมาแล้วแผงหนึ่ง ตอนนั้นอะแล้วก็นี่ก็เลยทำเหมือนปาดแต่ว่าคือเก็บขึ้นมาเหมือนเดิม
เก็บขึ้นไป
เก็บปาดขึ้นมาเหมือนเดิม
จริงๆอ่ะพี่ฟ้าลิฟต์หลุดด้วยนะ
ตอนนั้นอินดี้พูดว่าอะไร
อินดี้บอกว่าต้องติดตรงไหนอะไรเงี้ยจะไม่
อ๋อติดกิ๊บ
อ๋อนึกว่าพี่อินดี้บอกว่าโอ้โหโกะใหญ่จัง
เจ็บใช่ ตอนนั้นคือหนูหูดับเลยนะมันเป็น feel แบบ มันไม่เอาอะไรแล้วอ่ะมัน
มันดีใจอ่ะมัน
กำลังเล่าให้
ดีใจมัน
ดีใจ
ฟังอยู่ว่าแบบความ
ดีใจ
ตอนนั้นคิดอะไรตอนนั้นคิดอะไรอยู่
รับมือ ทำไมถึงสะดุ้งอะลูกตอนนั้นเสียสะดุ้งแรงมากเลยนะ
ใช่ สะดุ้งเพราะว่าเหมือนแบบ feel แบบ หูโดนแล้วอะไรเงี้ย
โดนอะไรลูก
รถทัวร์มาจอดหน้าบ้าน
รถทัวร์มา
โอ
เขาบอก
จอดหน้าบ้านนี่สวยนะ
้
สวยมากสวยมาก
หนูก็ทำผลงานได้ดีลูก
น้ำ
อิงฟ้าน้ำมาแล้ว เอาน้ำมา
ผมพี่ออยอ่ะ
พี่ออยก็คือผมแบบ
ซาร่ามาจากไหน
เอามาหมดเลยปู่ย่าตายายเอามาหมดเลย
เหมือนจะขึ้นเวทีครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแต่ไม่
ไม่
มาอีกแล้วอำนาจเจริญฝากเชียร์พี่ออยด้วยนะคะ
ก็คือเส้นผมของผู้หญิงทุกคนที่ร่วงอยู่บนพื้นทั่วโลกมาอยู่บนหัวยาย
ใช่มาอยู่บน
หัวพี่ออย
ออย
นี่คือเนี่ยยืนสามคนน้ำกับ
อินดี้
อินดี้ก็เอาหนูไม่ลงนะเมื่อกี้ เอาหนูไม่ลงนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
หนูเอาล่าหนูจับมา
เก่งเก่ง
เมาตลอด แต่ที่เขาพูดมันคือเรื่องจริง
ตอนที่หนูยกขึ้นอ่ะในใจหนูคิดว่าหนักโว้ย
<laughs>
จริงเหรอมันหนักเหรอ
ช่วยอ่ะ
หนักหนัก
พอได้ตอนยกขึ้นก็คือหนักโว้ย
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แทนแล้วก็ชูมือ
เป็นอย่างนี้แทนใช่
ปู่ออกแบบเองเลยนะมงกุฎนะ
อันนี้ไม่ได้ขี้โม้
แต่สวยนะสวยมากสวยมากสวย
อันนี้เป็น moment ธรรมชาติ
สวยจริงๆสวยจริง
จริงๆ
ไม่ถึงมงกุฎหรือน้อง
ๆหนู
แสงสีเวทีสวยมาก
<laughs>
<laughs> ยอก
สวยจริงๆ
อิงฟ้าสวยลูก
สายสะพายอ่ะ
เสียกินกี่แก้วแล้วเขาถาม
สองแก้วเบาๆ
สองแก้ว
เรามากินฟรี
สองแก้วก็เมาแล้ว
เรากินฟรี กินฟรีหนู สักสามแก้วไหนๆหวยก็ไม่ถูก
<laughs> จบแล้วนะ
อ่ะ
สมมง
นี่ปู่มาแล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋
ต้องให้
ปู่ของทุกคน
ยววันนี้เราต้อง
เห็นป๊าป๊าเปล่า
พอหอมปาก
ไหนป๊าป๊ามาแล้วเหรอ
นั่นไง
ซูมแอบซูมก่อน Hi Mr. นวัด ใช่วันนี้เราไม่มีบันไดเลื่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวจากข้างหลังเลยใช่
เขามีแคทวอล์กให้ ไม่ใช่หนูกระโดดจากตรงนี้
เอาโดดเลยเหรอ
อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดดัง ขอร้องขอร้อง
เขินเขิน
อย่ากรี๊ดดัง
เขิน
เขาหมั่นไส้เอาอะดิ ดูจะกระโดดลงไปอย่างนี้แล้วห้อยลงไปแล้วก็ทำท่านี้พี่เต๋า
เดี๋ยวจะ ทำท่านี้
เป็นท่าสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนเหรอ
กระโดดลงไป พอกระโดดไปตรงนู้นปุ๊บใช่ไหมเราก็กระโดดต่อไปตรงนู้น
เป็นเรื่องเป็นราว
มีใครเรียกหนู
เป็นเรื่องเป็นราวมีคนเรียก
ต้องเข้าใจแฟนคลับเรียกร้องมากๆพอเรายืนตรงเนี้ย
ไปเดี๋ยวเราจะลงละ
ต้องไปแล้วเหรอโทรศัพท์หนูอยู่ที่เต๋าปะ
ต้องไป หยุดเล่นละเราต้องหยุดเล่นกันละอยู่นี่อยู่นี่
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
แล้วไหนคือ เดี๋ยวไปทางนี้เหรอไปทางไหนครับไปทางไหน ไปทางไหนครับ ด้านนี้ใช่ไหมเอ่ย
เป็นตำนานเลยนะ
ทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกำลังจะมูฟลงไปข้างล่างแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันเดี๋ยวไปดูต่อกันในไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ Facebook เนาะ ซื้อได้เลยยังซื้อได้อยู่
เพราะเรามันเป็นสัตว์มันเป็นตาลูกสาวลูกสาวตาบอดด้วยเลยนะ
นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น vlog เนาะน่ารักน่ารักก็ตอนนี้ vlog ของไฮดี้ออกไปแล้วไปดูกันได้ในแกรนทีวีนะครับ รอติดตามได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องๆนะคะเดี๋ยววันนี้ทุกคนพร้อมร้องเพลงเต็มที่เลย <laughs> ทำไมต้องมองอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวนะ
เราเดบิวต์มาเป็นศิลปินรู้หรือยังเราไม่เป็นนางงาม่
เราได้ใช อ้าวคอมเมนต์ไม่มาเลยอ่ะ
เป็นแกรนไม่ใช่ว่าเป็นนางงามอย่างเดียวนะ
เกิดอะไรขึ้น อุ้ยเขาให้หัวใจแล้วมันเป็นหัวใจที่หน้าเธอ
เอามาให้หนู
ทำยังไง เอ้ยไหนขอดูสร้อยหน่อยขอดูวันนี้ขอดูอ c เซสซอรี่หน่อย
นี้
ไม่มี ขอดูอ c เซสซอรี่หน่อยเป็น Jolly Bear Jolly Bear หรออุ้ยน่ารักน่ารักมาก
363893
3638893หรอ ข้างบนออก93หรอ ไปเลยไป
ไป
เดินเดินเดิน
อันนี้ทำไมพากันถือโทรศัพท์กันหมดเลย
<laughs> TikTok สามารถกลับกล้องได้ปะ
ได้ โอ้ย
<laughs>
นี่ นี่ นี่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปด้วยกันเราไปด้วยกันก่อนนะทุกคนนะ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ค่อนข้างจะ famous เนาะเจ้าถิ่นจะบ้า
ใส่หน้าหนู
famous มากมากเลย ใช่ไหมชมพู
ใช่ค่ะพอดีว่าช่วงนี้ก็แบบดาราท่านหนึ่ง
เป็นมิสแกรนด์ แต่วันนี้มาเชียงใหม่ก็มิสแกรนด์เชียงใหม่ก็ต้อนรับเราอย่างดี
เนี่ย เนี่ย ก็คือบอกว่าแทบจะปูพรมแดงแต่พอดีว่าที่วัดบอกว่าพรมหมดวันนี้ก็เลยแบบว่าต้อนรับปกติ
เดินไปก่อนเดินเฉยๆ
ใครจะเข้าห้องน้ำเข้าเลยนะคะรอบเดียวนะคะ
ใครเข้าห้องน้ำเข้าเลยนะเดี๋ยวเข้างานเดี๋ยวเริ่มงานแล้ว อ่ะใครลง อ่ะเดี๋ยวลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวต่อลงไปก่อนก็ได้ครับ ทุกคนเดี๋ยวต้องปิดไลน์แล้วมันจะสัญญาณไม่มันจะหายเนาะสัญญาณ
หายแป๊บเดียว
คนดูเยอะมาก
ก็เรามันเฟมัสไง
11,400 300
เลิศ
เราค่อนข้างจะ popular
ปราสาท
ปราสาทอะไรเอานึกว่าด่า <laughs> นึกว่าด่า
เราอยากได้
เราไงปราสาท
<laughs> ปราสาทปราสาท
ทุกคน ขอปราสาทหน่อย10,000 คนเนี่ยคนละบาท2 บาท รวมๆกันมา
<laughs> ปราสาทเจ็ดสีไป
ปราสาทเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงว่าบอก
เจ็ดแสง เดี๋ยวเราเกาะติดกันอยู่ตรงนี้ไปก่อน สลับกล้องก่อน เราอยากให้ TikTok อ่ะทำปุ่มสลับกล้องแบบง่ายๆ <laughs> โอเคมาละ กำลังไปที่งานแล้วนะ
กำลังดูเนื้ออยู่นะ
กำลังดูเนื้ออยู่นะร้องเพลงอะไรนะไม่บอกหรอก
บอกน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่ได้
คอนแก่น เดี๋ยวเดินหน่อยขอทางหน่อยนะคะขอทางหน่อยอิงฟ้าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เดินไม่มองเลย <laughs> เดินไม่มอง ทุกคนอาจจะเวียนหัวไหมครับเวียนหัวกันไหมอ่ะ ไม่ได้เวียนหัวกันใช่ไหม ตอนนี้มือไม่รู้สึกอะไรแล้วนะเย็น เย็นมาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา ไลฟ์เก่งมาก ไปเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน อุ้ยมีแพนด้าด้วย ขอบคุณนะคะ ไปเดินก่อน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  เย้
จะไปเดี๋ยวแฟนคลับ ค่อนข้างที่จะเป็นมากเลย
มาเดินมาเร็วลูก สิวเส้นเยี่ยม ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวให้นั่งพักก่อนตรงนี้ เดี๋ยวให้นั่งพักก่อน มือเย็นมากดูดิมือแดงแจ๋เลย มันยังไงอะ
ไม่เฉียบเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เฉียดเลย ทุกคนครับเดี๋ยวไปไลน์กลุ่มปิดเนาะ
มือเย็นมาก
มือเย็นมาก พี่อิงฟ้ายิ้มหวานหน่อย
220
220อ่านล่าสุดดูเสื้อละ
ขอดูนี่ดีกว่ากางเกงไว้ออก
เดี๋ยวขอปิดไลน์นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ที่งานนะปิดไลน์กับพี่แชมป์ดีกว่าพี่แชมป์ปิดไลน์ให้หน่อย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันกับใน